แต่ที่เดินทางมาถึงมีอาจารย์พระมหาวินัย ได้นั่งนี่ตั้งแต่เช้ามาละ มาก็มีหลวงพ่อท่านพระครู พิสารธรรมวงศ์ท่านรองฝ่ายเผยแผ่ก็นั่งเป็นเก้าอยู่นี่ มีหลวงพ่อท่านพระครูโสภิตพัฒนโชติเดินประสานงาน แปดวัด <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ไม่ไหนนะโมเตียวประสานงานอยู่ ก็หลวงพ่อท่านพระครูโสภิต ท่านพระครูวินัยทรยงยุทธก็อิด พอสมควร ก็ถึงว่าการงานมีวัดใดวัดนั้นก็อิด จึงท่านเลขาตำบลพระครูวินัยทรยงยุทธจึงท่านพระครูโสภิตพัฒนาโชติ <laughs> ประเทศหนังเตียวไปเตียวมาตั้งแต่เจ้าละเกียร์การเกียร์งาน เดี๋ยวสักกำหนึ่งก็ขอกราบพระนานิมนต์ ขึ้นมากันทางบนศาลานี่นะครับ สำหรับพี่น้องศรัทธาชาวบ้านเฮาท่านทั้งหลายที่ยังบ่มีที่นั่งเพื่อ ก็จัดสรรกันที่นั่งให้ได้เรียบร้อย การสั่งที่นั่งกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะได้เริ่มพิธีการกัน ตอนนี้ก็ กู้กันไปก่อนเนาะกู้กันไปก่อนเดี๋ยวจะให้พี่ไอ้สิริสิหมื่นเฮาได้ บอกตารางพระธรรมทูต ซึ่ง เราจะได้ชี้แจงกันเกี่ยวกับเรื่องของตารางพระธรรมทูตว่าในศีลหน้าเราจะไปที่ไหนศีลนั่นเราจะไปที่ไหน แต่ละศีลเอาไผ่มาเต้บางศีลก็ฮู้บางศีลก็บ่ฮู้ เพราะว่าเราได้ตกลงกันที่ประชุมว่า ในแต่ละที่ที่มีกิจการงานคณะสงฆ์ให้ทางเจ้าคณะตำบล ในเขตนั้นๆได้ดำเนินการ จัดสรรจัดหาองค์ธรรมกถึกหรือองค์เทศแสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนั้นคนเดียว และสำหรับการตอบปัญหาก็แล้วแต่ ทางเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตนั้นๆจะดำเนินการ เดี๋ยวจะขอมอบหมาย ตัวนี้ <laughs> เพื่อทางพี่ไอสิริสิหมื่นได้ดำเนินการต่อนะได้ดำเนินการต่อเกี่ยวกับเรื่องของแจ้งตารางเนาะว่าศีลหน้าศีลในเราจะได้ไปที่ไหนจะได้ไปจะได้พ้องเนาะ
ซึ่งวันนี้ ท่าน มหาอุบาสก ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวังแกท่านนายกจังหวัดชัยยา ซึ่ง หลวงพ่อท่านพระครูกัลยาณวัฒน์สุนทร